สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรา Alpha Team จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับความรุนแรงทางตรงจะเป็นยังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ความรุนแรงทางตรงนะคะ หมายถึงความรุนแรงที่สามารถมองเห็นแล้วก็จับต้องได้ค่ะ เพราะว่าความรุนแรงชนิดนี้นะคะ เป็นการกระทำที่ทำร้ายร่างกายค่ะ และผลของความรุนแรงนะคะ เป็นไปในเชิงการทำร้ายร่างกายเชิงกายภาพ โดยกระทำระหว่างบุคคลต่อบุคคล กรณีที่เลวร้ายสุดก็คือความตายค่ะ
ผลเชิงขัดขวางการทำงานของร่างกาย การไม่ให้น้ำ ไม่ให้อาหาร การควบคุมร่างกาย การควบคุมความคิด เป็นผลทางกายภาพและผลทางจิตวิทยา ซึ่งในผลทางจิตวิทยานั้นอาจส่งผลร้ายแรงและยาวนานกว่าผลทางกายภาพค่ะ
ความรุนแรงทางตรงสามารถพิจารณาให้เป็นระบบได้ถึง สาม ลักษณะคือ หนึ่ง พิจารณาว่าความรุนแรงนั้นก่อโดยใคร สอง มุ่งความสนใจไปที่เครื่องมือที่ใช้ในการก่อความรุนแรง การใช้ร่างกายหรือการใช้อาวุธ สาม พิจารณาถึงผลที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงทางตรง ไปชมคลิปวิดีโอตัวอย่างความรุนแรงกันเลยค่ะ ไปกัน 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 ไปกัน
เขาจะมีการจัดงานฤดูหนาวประจำปีเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วคือจัดงานใหญ่เหมือนกาชาดนะคะ
ครับ
มีออกร้านขายของมีเวทีคอนเสิร์ตคุณผู้ชมเชื่อไหมสองคืน
อืม
ตีกันทั้งสองคืน
งานฤดูหนาวเหรอ
ใช่
โอ้แต่เลือดร้อนเหลือเกิน
แล้วสองคืนเนี่ยทำให้คนได้รับบาดเจ็บเนี่ยสี่รายนะคะ
เออ
จนทำให้ทางคนจัดงานเขาบอกเลยว่าคืนอื่นๆที่เหลือยกเลิกเลยนะงานคอนเสิร์ตอะยกเลิกศิลปินทุกคน
เอา เลิกเลยเหรอ
เลิกเลยอะพอขายของได้แต่คอนเสิร์ตเลิก
โอ้ตายแล้ว
ดูสิคะเอาไปดูเหตุการณ์ของคืนวันที่สิบสี่ธันวาคมก่อนค่ะ
ห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ เฮ้ยมุนมุนละบานนี่ ออกไปบ่ได้ ออกไปบ่เฮ้ยมีคนสรุป กำลังออกไปมาแพร่ขายเออแล้วมันออกไปบ่ได้มันก็มึงนี่ที่หลังเอ้า
พอครับพอพอก่อน พอก่อนครับ ฟังก่อนครับฟังก่อนทุกท่านครับไปพี่พี่พี่ผมขอร้องพี่ขอร้องหยุดก่อนขอร้องครับหยุดก่อนหยุดหยุด ถ้าไม่หยุดผมแน่ครับท่านถ้าไม่หยุดผมแน่ครับ ขอร้องนะครับ ขอร้องครับ แยกแยกครับ แยกก่อน ไม่โยนของครับ ห้ามโยนของครับ ห้ามโยนของครับ ขอร้องครับ ขอร้องหยุดก่อนครับ หยุดไม่เอาไม่เอาครับ หยุดหยุด พอก่อนครับ พอก่อน พอพอครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับ อ้าวทุกท่าน ไม่โยนของครับมาโยนคนที่เขาไม่รู้เรื่องครับ ไม่เอา
คุณผู้ชมดูสิคะก็มันเป็นซะแบบนี้หน้าเวทีแบบนี้จนผู้จัดงานต้องพูดแบบโอ้โหหยุดหยุดหยุดขอร้องขอร้องหยุดหยุดหยุด
อื้อฮือ มันก็ไม่หยุดเลยนะครับ
ไม่หยุดจริงๆค่ะไม่หยุดค่ะอันนี้คือคืนวันที่สิบสี่ธันวาคมนะคะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในอำเภอดอนมดแดงสิบกว่าคน
ครับ อืม
ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันหน้าเวทีเนี่ยค่ะเขามีการแสดงคอนเสิร์ตในงานฤดูหนาวประจำปีนะคะแล้วก็เป็นการฉลองตั้งอำเภอครบรอบยี่สิบห้าปี
ครับ โอ้โฮ
ตั้งใจจะเป็นงานแห่งความสุขงานเฉลิมฉลองแต่ดูสิ่งที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ทำ
นี่แล้วตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เขาพยายามฉายสปอตไลต์ไปนะ
โยนนี่นี่ ไม่หยุด
หวังจะให้มันอายมันหยุด
ไม่หยุดโยนดูสิคะ
ไปกันใหญ่เลยทีนี้
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันณงานฤดูหนาวของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เป็นความรุนแรงทางตรงค่ะ เนื่องจากมีการทะเลาะวิวาทและมีการก่อเหตุกันเกิดขึ้นค่ะ และการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีนั้นนะคะ คือการใช้การไกล่เกลี่ยโดยคนกลางค่ะ โดยคนกลางที่ว่านั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เพราะมีการเข้ามาปราบปรามและระงับเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ โดยการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นนะคะ มีการงดดื่มและจำหน่ายสุราในงานค่ะ และก็สองมีการจำกัดจำนวนผู้ชมเข้างานค่ะ
และกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ